ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย เวลานี้ก็ปรากฏว่าเห็นจะถึงเวลา สามทุ่มครึ่ง เป็นฟังพระสูตรภายใน คือว่าเป็นเพื่อนก่อนนอน การฟังบรรดาท่านทั้งหลายฟังเรื่องก็เพลิดเพลิน นอกจากนั้นในท้องเรื่องก็มีธรรมะไปในตัวเสร็จ ถ้าตอนท้ายถ้าโอกาสมีก็จะสรุปธรรมะนิดหน่อย ในเวลาที่ท่านทั้งหลายฟัง ท่านจะนั่งท่านจะเดินท่านจะยืนท่านจะนอนก็ได้ ถ้านอนถ้าว่าเอิญฟังแล้วก็หลับก็ดีใหญ่ ถ้าฟังไม่ทันจบมีความเพลิดเพลินจิตรวบรวมตัวเข้ามาเมื่อจิตละเอียดถึงฌานก็ตัดหลับทันที ถ้าได้หลับในอาการอย่างนี้ถือว่าเวลาหลับทรงฌานนั้นตลอดเวลา ก็มีประโยชน์ใหญ่ เป็นนั้นว่าฟังเรื่องกันต่อไป เป็นเพื่อนก่อนนอนหรือก่อนหลับ เรื่องราวในตอนนี้ก็เป็นเรื่องของเมืองพาราณสีตามเดิม เพราะไหนๆก็พูดกันมาถึงเรื่องพาราณสี เรื่องติดต่อกันคือเป็นเรื่องของพระเจ้าประเสนทิโกศลองค์เดียวกัน หลังจากเมื่อพระนางมัลลิกา ต้อง ตายจากความเป็นคน เขาเรียกในภาษาบาลีท่านเรียกว่าจุติ เพื่อกาลังกตวาถึงกาละที่ต้องไป <coughs> คำว่าตายในที่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัท เวลานี้ก็มีข่าวหนาหู ว่าตายแล้วไม่เกิดสวรรค์นรกไม่มี ในวันที่เขาประชุมพุทธสมาคมที่วัดท่าซุง เมื่อเดือนธันวาคม 2526 ก็มีท่านหนึ่งมานั่งคุยกัน ท่านบอกว่าเดิมทีเดียวท่านเชื่อว่านรกมีสวรรค์มี แต่ว่ามาในตอนนี้ท่านพบคณาจารย์ที่มีความสำคัญ ท่านยืนยันว่าสวรรค์ไม่มีนรกไม่มี ท่านก็เลยบอกว่าผมก็เลยเข้าใจว่าไม่มีแน่ และเวลานี้ก็ยังฝังใจอยู่ว่าสวรรค์ไม่มีนรกไม่มี เสียงเช่นนี้มีหนาหูมากบรรดาท่านพุทธบริษัท นั่นถือว่าเป็นเรื่องความคิดเห็นของแต่ละบุคคล เราก็ไม่ตำหนิกันเพราะการตำหนิกันไม่ได้เพราะกฎของกรรมมีอยู่ ขณะใดที่กรรมที่เป็นกุศลให้ผล ขณะนั้นจะมีความเห็นถูกอยู่เสมอ ถ้าขณะใดถ้ากรรมที่เป็นอกุศลให้ผลครอบงำจิต แล้ว ก็มีความเห็นผิดตลอดเวลา เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล เพราะคนที่เกิดมาในโลกนี้มีคติไม่เสมอกันก็ของดไว้เรื่องธรรมะ เล่าเรื่องกันต่อไปว่าพระเจ้าปเสนทิโกศล เมื่อพระนางมาริกาเทวีทิวงคตแล้ว หลังจากนั้นก็ตั้งใจว่าจะทำความสนิทสนมกับองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วคือพระพุทธเจ้าให้มากขึ้น จึงได้ไปขอหญิงคนหนึ่ง ในกรุงกบิลพัสซึ่งเป็นพระญาติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเจ้าเหมือนกัน ท่านผู้นี้มีนามว่าพระนางรูปนันทา ความว่ารูปนันทาก็มีรูปที่บันเทิงใครเห็นแล้วก็สดชื่นแสดงถึงความสวยงาม ท่านต้องเป็นคนสวยและมีจริยาน่ารัก ก็เป็นลูกเจ้าสมัยนั้นเจ้าถือตัวว่าเป็นผู้ใหญ่เป็นคนสูงสุด ต้องมีการประพฤติปฏิบัติดีมีการสงบเสงี่ยมเจียมตัว ให้สมเป็นกุลสตรี เมื่อไปขอพระนางรูปนันทา มาแล้ว ในเวลาใดที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเสด็จเมืองพาราณสี พระนางรูปนันทาก็ไม่ยอมไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้า หรือว่าไม่ยอมไปเฝ้าไม่ยอมไปพบพระพุทธเจ้า เพราะว่านางมีความเข้าใจตามข่าวที่ชาวบ้านเขาพูด ว่าพระเจ้าพี่นี่ติในรูปสวย คือนั่นหมายความว่าไม่ชอบคนสวย ชอบติรูปว่ารูปนี่มันไม่ดี รูปมีสภาพสกปรกมีโสโครกอย่างในกายคตานุสติกรรมฐาน ว่าร่างกายประกอบด้วยการ32มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้น แล้วก็เป็นอสุภกรรมฐานในอาการ32ของคนก็ดีของสัตว์ก็ดี ไม่มีอะไรสะอาดมันเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก ข้างในเต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะเป็นต้นที่คนเรารังเกียจ ในความสกปรกภายในก็ซึมออกมาข้างนอกเป็นเหงื่อเป็นไคลเราก็รังเกียจ ผมที่ว่างามก็งามไม่จริงถ้าไม่สะไม่สางประเดี๋ยวก็เหม็น ทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าทรงติรูปอย่างนี้พระนางเข้าใจผิด คือความจริงองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรพูดตามความเป็นจริงตรัสตามความเป็นจริง ฉะนั้นยอดหญิงรูปนันทาจึงไม่ยอมไปเฝ้าพระพุทธเจ้าและไม่ยอมไปฟังเทศน์ เพราะข่าวเล่าลือว่าพระเจ้าพี่เนี่ยชอบติรูปติความสวยงาม ในครั้งหนึ่งเมื่อพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จไป พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ทรงชวนพระนางรูปนันทา ให้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระราชอุทยานพระพุทธเจ้าพักในนั้น พระนางรูปนันทาก็ไม่ยอมไป พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงได้หาอุบาย หวังจะพระนางรูปนันทาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าไปฟังเทศน์ หวังความสนิทสนม จึงให้นักแต่งกลอน แต่งบทกลอนบทหนึ่ง พรรณนาความสวยสดงดงามของพระราชอุทยาน จัดให้เป็นคำขับร้อง และบรรดาให้หญิงทั้งหลายที่ปฏิบัติ พระนางรูปนันทาอยู่ขับล้อมกล่องพระนางรูปนันทาทุกวัน ให้ร้องบทประพันธ์ที่เขาประพันธ์ความงามของพระราชอุทยาน ในเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จมา พระอรหันต์มาก็ดีพระราชอุทยานนี้แต่งสวยสดงามเหมือนกับสวนสวรรค์ จะที่เทียบกันได้ก็เหมือนกับสวนของพระนางรูปนันทา ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เป็นอันว่า สวนนันทวันนะ ที่สวนดาวดึงส์เทวโลก พระนางรูปนันทาฟังทุกวัน พวกขับพวกร้องก็ขับให้ฟังทุกวัน ชักแปลกใจ จึงได้ถามบรรดาสาวทั้งหลายเหล่านั้นว่า สวนที่เธอบรรยายมาเนี่ยในคำร้อง อยากจะทราบว่าเป็นสวนที่ไหน บรรดาหญิงทั้งหลายก็กราบทูลว่าสวนที่กล่าวนี้ที่บรรณาความงามนี่ ก็คือเป็นพระราชอุทยานของพระเจ้าแม่นั่นเอง คืออยู่ในพระราชฐานนี้ ที่องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงประทับ ก็ปรากฏว่าพระราชาทรงจัด สรรความสวยสดงดงามเป็นกรณีพิเศษเหมือนกับสวนสวรรค์ บุคคลใดเดินเข้าไปในเขตนั้นอดที่จะหลงความงามไม่ได้ เป็นอันว่าพระนางรูปนันทาเป็นคนสวย เมื่อเขาพรรณนาถึงความสวยสดงดงามของพระราชอุทยานคือสวน ก็อยากจะไปชมสวน แต่ถ้าว่าการไปชมสวนก็ต้องไปเจอพระพุทธเจ้าที่นั่น ไอ้ความต้องการมันมีขึ้นมาก ในคืนวันหนึ่งจึงกราบทูลพระเจ้าประเสริฐที่โกศลพระราชสวามีทราบ ว่าพรุ่งนี้อยากจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าจะบอกว่าไปชมสวนเฉยๆก็เกรงว่าพระราชสวามีจะตำหนิ พระเจ้าประเสริฐที่โกศลไม่ทราบความต้องการก็ดีใจมาก ในตอนรุ่งเช้าจึงจัดสั่งกระบวนกองเกียรติยศเป็นกรณีพิเศษ เต็มอัตราการเสด็จของพระราชา เพื่อพระนางรูปนันทา เมื่อกองเกียรติยศเสร็จถึงเวลาพระนางรูปนันทาก็เสด็จพร้อมกับพระเจ้าปเสนทิโกศล เมื่อไปถึงพระราชอุทยานปรากฏว่าเวลานั้นคนเต็ม พระก็มากคนก็มากฟังเทศจากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า คือเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าคงจะทราบการบรรลุมรรคผลของพระนางรูปนันทาอยู่ก่อน เรื่องนี้ย่อมตกอยู่ในข่ายพระญาณขององค์สมเด็จพระชินวรเป็นปกติในเวลาเช้ามืด เมื่อทราบว่าพระน้องนางจะเสด็จ ในการเสด็จมาของพระน้องนาง ก็ต้องการจะชมความงามของสวน แต่เมื่อมาแล้วโดยมัญญาตก็ต้องนั่งฟังเทศ แต่ถ้าไม่เทศก่อน เธออาจจะถือโอกาสมาคุยสองสามคำแล้วก็ลาไปชมสวนก็ได้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงนั่งเทศเสียก่อนก่อนที่พระนางจะเสด็จไปถึง เมื่อพระนางกับพระเจ้าปเสนทิโกศลไปถึงคนเขานั่งเต็ม ด้วยมัญญาติจริยาอันดีงามของพระนางและพระเจ้าปเสนทิโกศล ท่านเสด็จไปในคราวนั้นถือว่าเสด็จไปในฐานะของทายกทายิกาเท่านั้น ไม่ใช่เสด็จไปเฝ้าพระเจ้าในฐานะของกษัตริย์ว่าใครๆจะต้องลุกให้พระองค์เข้าไป หลีกเข้าไปไม่ใช่อย่างนั้น เพราะคนที่เฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ก่อนแล้วนะเขาจะไม่ลุก ตามระเบียบ เขาถือว่าพระพุทธเจ้าใหญ่กว่าพระราชาพระราชาก็ทรงเคารพในพระพุทธเจ้า นั้นท่านยังนำเอาพระนางรูปนันทานั่งท้ายบริษัท คำว่าท้ายบริษัทก็หมายถึงว่านั่งอยู่ข้างหลังเขานั่งอยู่แล้วก็นั่งต่อออกมา เวลานั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ทรงนิรมิตหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งมีความสาวอายุน้อยกว่าพระนางรูปนันทา และก็มีความสวยสดงดงามกว่าพระนางรูปนันทามาก ยืนถวายงานพัดคือพระพุทธเจ้าเทศนางก็นั่งพัดยืนพัดอยู่ใกล้ๆพระนางรูปนันทามองไปก็แปลกใจ ว่าตามข่าวที่ชาวบ้านเขาเล่าลือกัน ว่าพระเจ้าพี่ย่อมติในรูป ติในความสวยสดงดงามของคน รวมความว่าไม่ชอบใจคนที่มีรูปสวย แต่ทำไมหญิงสาวคนนี้สาวกว่าเรา และก็สวยกว่าเรา ยืนถวายงานพัดคือโบกพัดให้แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพระเจ้าพีได้ ก็แสดงว่าข่าวเล่าลือนี้ไม่เป็นความจริง เมื่อความดำริอย่างนี้เกิดขึ้นทำให้เจ้าหญิงผู้เลอโฉม คลายมานะทิฏฐิลง คลายความไม่พอใจลงที่เขาถือว่าลือว่าพระเจ้าพี่เป็นอย่างนั้นความจริงไม่ใช่ เนื้อแท้จริงๆหญิงคนนี้สวยกว่าเราท่านก็ไม่รังเกียจ เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นว่าพระน้องนางคลายมานะทิฏฐิ แบบนี้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเมื่อเวลาจะเทศก็พรรณนาที่ร่างกายของคน ว่าร่างกายของคนเนี่ยเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ เกิดจากมาใหม่ๆเป็นเด็ก แล้วก็เติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาว หลังจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวพร้อมมูลบริบูรณ์แล้ว เต็มอัตราร่างกายก็ค่อยๆร่วงโรยลง ตอนนี้ปรากฏว่าภาพของหญิงสาวคนนั้นก็ร่วงโรยลงค่อยๆเศร้าหมองลงทีละน้อยละน้อย ตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงแต่เทศต่อไป เมื่อลงล่วงโรยทีน้อยๆถึงวัยกลางคนความสวยสดงดงามก็สลายตัวไปเหลือแต่ความเศร้าหมอง หญิงคนนั้นก็กลายเป็นหญิงกลางคน ต่อไปองค์สมเด็จพระทศพลก็กล่าวว่าจากวัยกลางคนก็เริ่มเป็นคนแก่ ผมแสดงการก่อนนั่นคือผมจากดำสนิท เริ่มค่อยๆขาวบางเส้น หญิงนั่นก็มีภาพปีงั้นท้ายที่สุดก็ขาวทั้งหมดเป็นดอกเหลาแก่มาก หญิงคนนั้นผมขาวโพลนหมด ต่อไปหนังก็เหี่ยวหน้าก็ย่นหลังก็ค่อม เอาอะไรดีไม่ได้หญิงคนนั้นก็เลยแก่ไปตามนั้น พระนางรูปนันทาดูไปก็แปลกใจ ว่าหญิงคนนี้มาใหม่ๆเธอสาวกว่าเราแล้วก็สวยกว่าเรา เวลานี้กลายเป็นคนแก่ความสวยย่อมสลายตัวคนแก่หาความสวยไม่ได้ ก็เลยมานึกถึงร่างกายของพระนางบ้าง เมื่อหญิงคนนี้อายุน้อยกว่าเราวัยเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ ร่างกายของเรานี้ก็มีสภาพเหมือนเธอ ต่อไปเบื้องหน้าเราก็ต้องแก่เช่นนี้เหมือนกันในท่านสวยซะลืมแก่ หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระภควันเห็นว่าจิตของว่าน้องหญิง คลายมานะคลายติดในรูปโฉม รู้สึกตัวอย่าทรุดโทรมตามนั้นตามกฎธรรมดา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงเทศน์ว่าต่อไปจากความแก่ก็คือความตาย เมื่อพูดถึงความตายหญิงคนนั้นก็ล้มผึ่งลงมาตายสนิท พระนานเห็นก็แปลกใจเอ๊ะที่มันยังไง เมื่อกี้ยังเป็นสาวยังดีอยู่ตอนนี้ไปแก่แก่แล้วก็ตายตายแล้วหมดสิ้นลมปราณ หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจิตตมารก็ตรัสว่าเมื่อตายแล้ว ร่างกายก็คลายความทรงตัวธาตุลมหมดไปธาตุไฟดับ เหลือแต่ธาตุน้ำกับธาตุดินดินก็สู้น้ำไม่ได้น้ำละลายดิน ความเปื่อยเน่าก็ปรากฏ หญิงคนนั้นก็ขึ้นอืดมีความเปื่อยเน่าปรากฏน้ำเหลืองไหล พระนางดูแล้วตกใจว่าร่างกายของคนเป็นอย่างนี้เราก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน และองค์สมเด็จพระพักวันก็ตรัสว่าหลังจากนั้นน้ำแห้งไปมีเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกภาพหญิงนั้นก็เป็นอย่างนั้น ต่อไปหนังหายไปเหลือแต่กระดูก หญิงคนนั้นเหลือแต่โครงกระดูก ต่อไปโครงกระดูกที่เกาะกันก็หลุดจากกันเป็นท่อนเป็นตอนก็หลุดอีก แล้วต่อไปกระดูกทั้งหลายก็แตกละเอียดเรียรายจมดินจมทรายไป พระนางรูปนันทาพิจารณาตามกระแสพระสัทธรรมเทศนา และดูภาพของหญิงนั้นมีความรู้สึกว่าร่างกายของเรานี้เป็นอนิจจัง มันหาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้ เมื่อทรงสภาพอยู่ความแก่คลืบคลานเข้ามามันก็เป็นทุกข์ ร่างกายไม่กระปรี้กระเปร่าเหมือนเดิมทำทุกอย่างก็ยากกำลังก็น้อยหูก็ฝ้าตาก็ฟาง และในที่สุดถ้าความป่วยไข้ไม่สบายเกิดกับเราเราก็มีแต่ความทุกข์ ตัวทุกข์จากความแก่ทุกข์จากความป่วยมันก็เกิดขึ้น ในที่สุดสภาพชีวิตของเรานี้ก็จะตายเหมือนหญิงคนนั้น ฉะนั้นการทรงชีวิตนี่ไม่ใช่ของดี การเกิดมาเป็นคนคิดว่าเป็นของดีแต่ความจริงไม่ใช่มันไม่ใช่ของดี มันกลายเป็นปัจจัยหาความทุกข์ เมื่อนางพิจารณาตามนี้แล้วจิตก็พ้นจากอาสวะโดยคิดว่าการเกิดเป็นของไม่ดีแน่ ทางที่ดีก็ตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสรุปตอนท้าย ว่าคนถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะก็เอาแน่นอนไม่ได้ ชาตินี้เป็นคนชาติหน้าอาจจะเป็นเทวดาหรือพรหมก็ได้ ถ้าจิตดีจิตสะอาดจากกิเลส อารมณ์ผ่องใสน้อมอยู่ในกุศลอยู่เสมอ แต่กำลังใจของคนน้อมไปในอกุศลอาจจะเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ ถ้ามาเป็นคนอาจจะเป็นคนชั้นเลวมีความลำบากมากกว่าเวลานี้ก็ได้ จุดหมายปลายทางที่มีความสุขจริงนั่นคือนิพพาน เมื่อองค์สมเด็จพระจิตมารตรัสอย่างนี้พระนางรูปนันทาก็มีความจิตปรารถนาอยากจะได้นิพพาน กำลังใจเวลานั้นตัดความพอใจในร่างกายเด็ดขาด องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงทราบว่าเวลานี้พระนางรูปนันทาเป็นพระอรหันต์แล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็จัดการโมทนา คือว่าโมทนาคลุมไปทุกคน ทุกคนก็มีความชื่นใจ เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเทศจบ ชาวบ้านก็ลากลับกราบถวายบังคมลากลับ พระก็กลับเข้าที่ชาวบ้านก็กลับบ้าน แต่พระนางรูปนันทานี้นั่งเฉยๆ ไม่กลับบ้านไม่กลับไม่ชวนพระราชากลับพระราชฐาน กลับเข้าไปใกล้องค์สมเด็จพระจิตตมารถวายบังคมแล้วก็นั่งนิ่งอยู่ พระราชาคือพระเจ้าปเสนทิโกศลจึงเตือนสมเด็จพระนางคือพระโฉมตรู ว่าเวลานี้คนเข้าไปหมดแล้วขอน้องแก้วกลับพระราชนิเวศเถิด พระนั้นพระนางรูปนันทาก็นิ่งแล้วก็มองหน้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาแต่กับพระเจ้าปเสนทิโกศลว่ามหาราชะ ขอถวายพระพรพระมหาบพิตรพระราชสมภาร เวลานี้พระนางรูปนันทาเป็นพระอรหันต์เสียแล้ว ถ้าพระองค์อยากจะทราบว่าพระองค์ต้องการให้พระนางรูปนันทานิพพานวันนี้ หรือจะให้ทรงมีชีวิตต่อไป ถ้าต้องการให้นิพพานวันนี้ก็ให้พระนางรูปนันทากลับพระราชนิเวศ ยังไงยังไงก็ต้องนิพพานวันนี้แน่ แต่หากว่าต้องการให้พระนางรูปนันทามีชีวิตต่อไปแต่ต้องอยู่กันอย่างพระกับคน คือว่านางรูปนันทาจะต้องบวชเป็นพระคือเป็นภิกษุณี จึงจะมีชีวิตอยู่ได้ต่อไป พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ตัดสินพระทัย ว่าการที่พระนางรูปนันทาต้องนิพพานวันนี้ใจเราจะหายมากว่าเหวเกินไป ถ้าอยู่อย่างเป็นพระคือเป็นนางภิกษุณี ฐานะอันเกี่ยวข้องในฐานะสามีภรรยาจะขาดตอนก็ตามที แต่ถือว่าก็ยังเห็นหน้ากันความสดชื่นความชื่นใจยังมีอยู่ ฉะนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลจึงกราบทูลองค์สมเด็จพระบรมครู ว่าขอให้พระนางรูปนันทามีชีวิตต่อไปเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าขออนุญาตให้พระนางรูปนันทาบวช พระพุทธเจ้าจึงทรงมีพระวาจาตรัสว่าเอหิภิกขุ ซึ่งแปลว่าเจ้าจงเป็นภิกขุมาเถิด เท่านี้ ผ้าไตรจีวรที่สำเร็จไปด้วยฤทธิ์ ก็ลอยลงมาสวมกายของพระนางรูปนันทาโดยไม่ต้องห่มไม่ต้องนุ่งสวมเลยสำเร็จด้วยฤทธิ์ ผมที่ยาวก็เลี่ยนเตียนเป็นผมโกน เป็นว่าพระนางได้เป็นพระอรหันต์ จบกิจพระพุทธศาสนาจัดว่ามีบุญพิเศษ เป็นว่าเรื่องนี้จบตอนนี้แต่ความจริงเรื่องราวของพระเจ้าปเสนทิโกศลไม่มีมาก แต่เรื่องนี้มีความเกี่ยวพันกันจึงมาเล่าสู่กันฟัง ให้เป็นตอนเดียวกันเสีย หมายความเป็นตับกันมาคือเรื่องราวของพระเจ้าปเสนทิโกศล แต่ว่าน่าคิดที่พระเจ้าปเสนทิโกศลช่วยคน ให้เขาเป็นพระอรหันต์ได้ตั้งเยอะ แต่ว่าตัวท่านเองก็ไม่ได้เป็นพระอรหันต์พระโสดาบันก็ไม่ได้เป็น อันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทอาจจะสงสัย ที่เป็นอย่างนี้เพราะ องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัส ว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลได้ปรารถนาพระโพธิญาณ คือต้องการจะเป็นพระพุทธเจ้าในวันหน้า คนที่จะเป็นพระพุทธเจ้าแต่เป็นสาวกใครไม่ได้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโปรดทราบ จะเจอพระพุทธเจ้าสักกี่องค์ก็ตาม ท่านผู้นั้นจะไม่มีโอกาสได้เป็นพระโสดาบัน คือพระโสดาบันเป็นไม่ได้เบื้องสูงขึ้นไปก็เป็นไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะท่านที่ปรารถนาพระโพธิญาณนั้น ก็จะต้องเป็น พระอรหันต์ต่อเมื่อบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณคือสมัยที่ท่านจะเป็นพุทธเจ้านั่นเอง เรื่องนี้ก็แสดงให้ทราบว่า มีจุดจุดหนึ่ง <coughs> ที่เขาเล่าลือกันว่าตายแล้วมีสภาพศูนย์ มันก็ไม่จริง นี่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง พระนิพพานนี่ความจริงไม่ใช่มีสภาพศูนย์ แล้วก็จะมีพระสูตรสูตรหนึ่งที่จะนำมาเล่าให้ฟังในวันหน้า จะปรากฏภาวะพระนิพพานเพราะพระนิพพานเนี่ย มีแดนอีกแดนหนึ่งต่างหาก ที่ยังไม่ทราบว่าจะใช้ศัพท์อะไรให้มันถูกต้อง อยากจะใช้ศัพท์ประลองไว้ก่อนว่าเป็นแดนทิพย์พิเศษ คือทิพย์จากพรหมก็ดีทิพย์จากเทวดาก็ดีจะมีการเคลื่อนไปไม่ทรงตัวตลอดกาลตลอดสมัย แต่ทิพย์ของพระนิพพานเนี่ยทรงตัวตลอดกาลตลอดสมัยมีแต่ความสุข อันนี้จะมีในพระสูตรในพระธรรมบทขุททกนิกายภาค 6แต่ความจริงมีมาในที่หลายแห่ง เวลานี้เล่าเรื่องราวของภาค 6บ้างภาค 1บ้างภาคอื่นบ้างผสมผสานกัน เป็นเรื่องราวของพระเจ้าประเสนทิโกศลโดยเฉพาะ ให้มองดูเวลาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนาเวลาใกล้จะหมด นั้นขอบรรดาสาวกองค์สมเด็จพระบรมสุคต ที่เป็นพระก็ดีที่เป็นเณรก็ดี อุบาสกอุบาสิกาก็ดีศึกษาการปฏิบัติธรรมดีพอสมควรแล้ว เพื่อธรรมใดที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วให้นั่นคือความเป็นทิพย์ของจิตและมโนมยิทธิ ท่านทำได้แล้วหมดความสงสัยตัดสินใจปฏิบัติตามคำองค์สมเด็จพระจอมไตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างน้อยที่สุดอารมณ์ของพระโสดาบันประจำใจไว้เสมอ นั่นคือหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตาย โดยการที่สองไม่สงสัยความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์มีความมั่นใจในพระองค์เชื่อถือเคารพ และบริการที่สามทรงศีลตามฐานะให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง บริการที่สี่มีตัดสินใจไว้เสมอว่าชีวิตนี้เราไม่ต้องการอีก มนุษย์โลกเทวโลกเราไม่ต้องการจุดต้องการมีจุดเดียวคือนิพพานอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน พูดมากไม่ได้เทปจะหมดของรถว่าแต่เพียงนี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี